สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับศูนย์จำหน่ายรถยนต์มือสอง ที่หนุ่มอุบลคาร์เซ็นเตอร์ เพียงแค่ ห้า บาทคุณก็สามารถออกรถยนต์ได้เลยค่ะ โดยทีมงานผู้บริหารโดยคุณหนุ่มหรือคุณหนุ่มลูกหลานชาวพิบูลซึ่งมีประสบการณ์ทำงานยาวนานมากว่า ยี่สิบ ปี ซึ่งทำให้คุณได้มั่นใจว่านอกจากจะออกรถเพียงแค่ ห้า บาทแล้ว ยังการันตีเครื่องยนต์ช่วงล่าง รับประกันนานถึง หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตร และเรายังรับจัดไฟแนนซ์ฟรี รู้ผลไว และยังฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และเรายังฟรีประกันภัยด้วยนะคะ ซึ่งทำให้คุณได้มั่นใจว่าไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร เราสามารถออกรถให้คุณได้ทุกอาชีพโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และไม่ผ่านยินดีคืนเงินเต็มจำนวนค่ะ